สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูนะครับรอยต่อนะครับ ต่อซีกนะครับของ Toyota Soluna นะครับ ตอนนี้ช่างศักดิ์ก็เอานะครับซีกนะครับเข้าต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนนะครับ ว่าร่องรอยแล้วก็วิธีการเอาเข้ามันเอาเข้ายังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านบนก่อนนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูด้านบนก่อน เออใช้เล็กกันกูทางไหนล่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมลงคลิปไปนะครับ ชิ้นงานนะครับตัวนี้นะครับที่มันติดอยู่กับเสาตอนแรกนะครับ ก็คือผมแกะออกแบบนี้นะครับ พอแกะออกปุ๊บนะครับ มันก็จะมองเห็นซับใน2ชั้นนะครับซับในสองชั้นนะครับ ผมก็ตัดตรงลงไปเลยนะครับ ตัดตรงลงมานะครับ ตัดตรงลงมาปุ๊บนะครับ มันจะมีเหล็ก2ชั้นนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ มันจะเสียบเข้าไปด้านในปุ๊บ มันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เสียบเข้ามาด้านในปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็คือ mark นะครับรูนะครับ ตัวชิ้นงานตัวใหม่กับตัวเก่า มันให้มันตรงกันนะครับ ตอนนี้ก็คือมันเข้าที่ไปเรียบร้อยนะครับ ด้านในนะครับนี่ด้านในมันก็จะแกะออกมาประมาณนี้เลย เพื่อที่จะให้เห็นนะครับ ระหว่างเหล็กตัวชิ้นงานตัวเก่ากับตัวใหม่ ให้มันเสียบเข้ากันเข้าหากันนะครับ เป็นฟันปลาแบบนี้นะครับ ทุกซอกนะครับที่เหล็กวิ่งไปนะครับ มันก็จะต้องเข้าหากันหมดนะครับ เข้าหากันหมดในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ผมแกะออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันถ้าเราชิ้นนี้ไว้นะครับ ถ้าเราชิ้นนี้ไว้เนี่ยมันจะเข้ายากนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีการต่อแบบต่อด้านข้างนะครับ มันเอาเข้าหลายจุดนะครับ มันเอาเข้าหลายจุดทั้งเป็นเอาเข้าตรงบันไดเราเอาเข้าเสา เอาเข้าแผงหลังเครื่องนะครับ แล้วก็แผงหน้านะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ รอยเอาเข้าเนี่ยมันต้องเป็นฟันปลานะครับ เหล็กมันจะกี่ชั้นก็แล้วแต่นะครับ ให้มันเสียบเข้าเป็นฟันปลานะครับ แต่เหล็กที่เราจะเอาเข้าเราต้องตัดตรงนะครับ อย่าตัดเป็นฟันปลาก่อนแล้วค่อยเอาเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดเหล็กออกเนี่ยนะครับ ตัดเป็นฟันปลาสมมติชิ้นนี้ตัดสูงชิ้นในตัดต่ำเวลาเราเอามาต่อเข้าหากันเนี่ยเวลาเราเชื่อมเนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยมันจะตรงกันหมดนะครับ มันจะห่างกันแค่นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเราตัดเหล็กตรงนะครับ ตัดเหล็กหน้าตรงๆแบบนี้ แล้วเวลาเสียบเข้าหากันเนี่ย เวลาเชื่อมเนี่ยรอยเชื่อมมันจะห่างนะครับ รอยเชื่อมสมมติเสาเนี่ยรอยเชื่อมตัวนึงมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ รอยเชื่อมเหล็กชิ้นนี้มันจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านในรอยเชื่อมเหล็กด้านในมันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เราก็จะปิดฝาปิดเสาตรงนี้ไป นี่เราก็จะปิดเสาตรงนี้ไป ทีนี้รอยอาร์ครอยเชื่อมมันก็จะค่อมกัน ทีนี้มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงสำหรับงานตัดต่อนะครับ นี่พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เหล็กชิ้นนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็เฉือนนะครับ เฉือนเหล็กชิ้นนี้ทิ้งนะครับ เพื่อที่จะให้ร่องรอยนะครับ มันมาชนกันนะครับ มันอาจจะงงๆหน่อยนะครับสำหรับ งานตัดต่อนะครับ มันอาจจะงงนิดนึงไม่หน่อยแหละ งงเลยแหละ ถ้าคนที่แบบว่า ไม่เคยทำนะครับ แล้วก็ไม่คุ้นชินกับงานตัดต่อนะครับ รอยพวกนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีคานตัวนี้นะครับ มันก็จะเอาเข้าบริเวณนี้เลยด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือมันมีรอยต่ออยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตรงที่มันไม่มีรอยต่อ นะครับ เราก็จะต้องสร้างรอยต่อขึ้นมาเอง นะครับ นี่ตอนนี้ก็เอา ตัวซุ้มล้อนะครับคัสซีด้านหน้าเข้าที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเข้ามา2รูนี้ต้องให้มันตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับเข้าทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ตอนนี้ก็ คืบหน้าพอสมควรนะครับสำหรับวิธีการ เอา แผงเอาซุ้มล้อนะครับโซน่านะครับ หรือแชสซีเข้าหาตัวบอดี้หัวเก๋งนะครับ ก็มีการใช้รอกดึงเข้านะครับ แล้วก็ ใช้แป๊บดันนะครับ ดึงด้านล่างดึงด้านบนนะครับ ด้านข้างพวกนี้ผมต้องดันออกก่อนนะครับ ต้องดันให้มันถ่างออกก่อนเพื่อที่จะเสียบเข้าไปได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ดันออกเนี่ย ตัวบอดี้ตัวนี้นะครับมันจะเสียบเข้าไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็คืองานตัดต่อนะครับ วิธีการเข้าเหล็กต้องเอา ตัดเหล็กออกให้เสมอกัน แล้วก็เอาเข้าให้มันเป็น ฟันปลานะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ มันก็จะเข้าหากันนะครับ พวกนี้นะครับมันจะเป็นจุดถ้าเหล็ก2ชิ้นมาเสมอกันก็ถือว่าตัวบอดี้อันเก่ากับอันใหม่เข้าหากันหมดแล้ว นะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ทุกจุดนะครับ มีจุดมี mark กันหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ FC นะครับสำหรับงานตัดต่อก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกลับกล้องก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ FC ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอช่างศักดิ์นะครับ งานตัดต่อ นะครับ งานดัดแชสซีต่างๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูได้ชมกัน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ช่างศักดิ์ต้อง ขอตัวทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ